และในสัปดาห์นี้ทางรายการ1สัปดาห์กับวุฒิสภาได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกฤษอาทิตย์แก้วประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 ในประเด็นเรื่องร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามชมกันค่ะ
ผมกฤษอาทิตย์แก้วสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับ พี่น้องทั้งหลาย ในฐานะ ประธานกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยอยู่ในการพิจารณาทั้งสองสภา คือ ในของสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา อยู่แล้วส่วนของเราเนี่ย ก็พิจารณาตามหลังของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ วิธี พิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยเขาตั้งอนุกรรมาธิการ แล้วก็พออนุกรรมาธิการพิจารณาเสร็จก็ส่ง ขึ้นมาที่กรรมาธิการ นะครับส่วนของเราเนี่ย เราตั้งอนุกรรมาธิการ นะพิจารณาไปพร้อมๆกันกับ กรรมาธิการ
คือทำงานควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ควบคู่กันไปเลยเราทำงานต่อจาก ที่ สมาชิกรัฐสภาขอไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการแล้วเสร็จ คือกรรมการ วิสามัญของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในภาพรวมทั่วไปเนี่ย ผมคิดว่างบประมาณแผ่นดินปีนี้เนี่ยค่อนข้างสูง 2,525,000 ล้าน ล้านบาท นะครับก็ต้องถือว่าเป็นเงินจำนวน มหาศาล มากกว่าปีที่แล้ว 125,000 ล้านบาท ถามว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 5% เศษ 5.2% เราอยากจะ นำเรียนกับ ท่านทั้งหลายก็คือว่า รายได้ สุทธิของเราเนี่ยนะครับ รัฐบาลประมาณการไว้เนี่ยนะครับ ต่ำกว่างบประมาณประมาณ 200,000 ล้านบาทเศษ ก็แปลว่า งบของเราก็จะเป็นงบที่ขาดดุล แล้วในเงิน 200,000 ล้านบาทเศษเนี่ย ที่ขาดดุลเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องไปหาจากแหล่งเงินกู้ ซึ่งรัฐบาลก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องหามานะครับ มีความจำเป็นไหมที่รัฐบาลจะต้องไปกู้เพื่อมาพัฒนาประเทศเนี่ย ก็เป็นความจำเป็น นะฮะบ้านเมืองที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย มันมีความจำเป็นจะต้องไป ลงทุนในเรื่องต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องกู้เงิน นี่ก็คือว่า มันมีสิ่งที่ เป็นงบประมาณที่จะสามารถเข้ามาสู่ประเทศเราได้เนี่ยโดยเป็นการลงทุนน้อยที่สุด นะครับแล้วก็ ง่ายที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือการท่องเที่ยว นะครับ แต่ว่าสังเกตดูปีนี้เนี่ยการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นถึง 18.9% จากปีที่แล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลกลับ ให้งบประมาณในการท่องเที่ยวน้อย น้อยกว่าเดิม ตัวเลขประมาณการ ขาดดุลเนี่ยนะครับ ขาดดุลอยู่ประมาณ 1.9% นะฮะ ซึ่ง อย่างที่ผมนำเรียนแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายงบประจำมาก ก็แปลว่าอะไร งบประจำคืองบที่เราจะใช้จ่ายในเรื่องของเงินเดือนของข้าราชการ เราเคยมีนโยบายที่จะลดอัตราข้าราชการอยู่แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆแต่ถามว่าทุกวันนี้ทำไมงบประจำมันมาก มันมากเพราะเราต้องไปอุดหนุน ส่วนราชการ ที่เรียกว่าเงินอุดหนุนท้องถิ่น เยอะมาก ขณะนี้เนี่ยเราพยายามเชิญเวลาเราเชิญคณะกรรมาธิการขออภัยฮะ เราเชิญ ส่วนราชการมาเนี่ยกรรมาธิการก็ตั้งเป้าไว้ อย่างนี้นะครับเป็นข้อตกลงว่าเราจะดูผลงานปีที่แล้วของราชการ ของทุกส่วนราชการ เราก็ให้เขาเสนอโครงการที่เรียกว่า ดีที่สุดประสบความสำเร็จที่สุดเป็นที่ประจักษ์และประชาชนพึงพอใจ ทุกกระทรวงทบวงกรม ขอให้แจ้งมาอย่างน้อย1โครงการ เราก็จะได้เห็นความสำเร็จและความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนของราชการเองด้วย กับส่วนที่เสียหายก็คือมีการทุจริตคดโกงตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยไล่ออกปลดออกไปกี่ราย ในภาพรวมของประเทศก็จะเห็นใช่ไหมฮะภาพฉายภาพ ที่เป็นประโยชน์ภาพหนึ่ง กับภาพที่ ผิดพลาดภาพหนึ่งเพื่อจะให้รัฐบาลได้เห็น จุดดีและจุดเสียของรัฐบาลอันนี้เป็น เรื่องที่กรรมาธิการคิดขึ้นมา และเรื่องที่สองก็คือว่าส่วนราชการเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยท่านได้ มียุทธศาสตร์เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ทีนี้ปัญหาคือขณะนี้เนี่ยถามว่าเมื่อรัฐบาลได้ออก ยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่รัฐบาลได้สั่งการลงไปว่าให้เขาดำเนินการ ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์นี้เนี่ย เขาทำ หรือเปล่า แล้วทำแค่ไหนอย่างไร นะครับทำแค่ไหนอย่างไร ทุกกระทรวงทบวงกรมก็ต้องชี้เวลาเข้ามาชี้แจงเขาก็จะบอกว่า งานนี้ เข้ายุทธศาสตร์งานนี้เข้ายุทธศาสตร์นี้งานนี้เข้ายุทธศาสตร์นี้วันนี้ทุกกรมก็ทุกกรมทุกกระทรวงก็มาชี้แจงเรา เราก็จะดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปตาม ยุทธศาสตร์ งบประจำนั้นต้องตัดออกเลย แล้วงบก้าวหน้าคืองบตามยุทธศาสตร์เดิมกับงบตามยุทธ
คือพิจารณาแยกกันใช่ไหมคะ
ต้องแยกเราจะแยกให้รัฐบาลเขาเห็นเนี่ย ว่าตามยุทธศาสตร์ปัจจุบัน4ยุทธศาสตร์เนี่ย
บน
ท่านเห็นอะไรท่านควรจะเห็นอะไรบ้าง นะครับ งบประจำนั้นตัดออกแล้วกับ ไอ้เข้ากับยุทธศาสตร์เดิม8ยุทธศาสตร์นั้นอะไรบ้าง ก็พยายามจะแยกให้รัฐบาลเห็นเป็นการช่วยรัฐบาลให้รัฐบาลได้ปีหน้าเนี่ยรัฐบาลจะเห็นการทำงานว่าอ๋อที่ เพราะผู้แทนเขาไม่ได้แยกมาใช่ไหมเราก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้แทนเขาจะต้องแยกใช่ไหมความจริงเราก็ไม่ใช่หน้าที่เรามีหน้าที่เสนอแนะมีหน้าที่ ให้ข้อสังเกตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้มันเกิดความชัดเจน แล้วอาจจะเป็นแนวทางที่ชุดต่อไปเขาหมายว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างออกมาเนี่ย ของวุฒิสภาเนี่ยนะครับในชุดต่อไปเขาจะ ถือเป็นรากฐาน
เป็นบุกเบิกได้เลยนะ
เขาอาจจะ บุกเบิ กครับพยายามแล้วก็ให้เขาเห็นถ้าเขาเห็นชอบเขาอาจจะเพิ่มเติมเสริมขึ้นไป นะในห่วงของเราเนี่ยเรามีเวลาแค่นี้เราก็ทำแค่นี้นะครับ ก็คิดว่า เราน่าจะ ช่วย ให้การทำงานของ รัฐบาลดีขึ้นพอเราทำเสร็จแล้วพอเราอภิปรายเสร็จผมเชื่อวุฒิคงผ่านให้ นะครับแล้วก็เอาข้อเสนอข้อสังเกตแล้วรวมทั้งเอกสารที่เราทำจากที่ผมได้นำเรียนเรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องของอะไรต่ออะไรแยกแยะให้รัฐบาลดู นะครับ ความเห็นในเรื่องของการให้ความสำคัญกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งพิเศษเราดูเพียงแต่ว่ามันกลมกลืนกันไหม แล้วทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมีบางกระทรวงก็ได้เยอะบางกระทรวงก็ได้น้อยก็บ่น ก็มีบ่นนะฮะ ถามว่าบ่นทุกกระทรวงไหมก็เกือบทุกกระทรวงนะครับคือไม่พอสักกระทรวง แต่ถามว่าในความไม่พอเนี่ย มันกลมกลืนกันไหมเช่นคุณเป็นกระทรวงเล็กคุณเป็นกรมเล็กเนี่ยคุณก็ต้องได้น้อย คุณเป็นกระทรวงใหญ่คุณต้องใช้จ่ายมากคุณก็ควรจะได้มาก
คือมองในภาพรวมเป็นหลักเลย
นะครับ ก็เราจะมองอย่างนั้นนะครับก็แต่ก็เห็นใจ ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เขา อยากจะได้เงินอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ซึ่งเป็นประตูหน้าต่างของชาติ นะครับ สถานทูตเนี่ยยังมีไม่ครบเลย ยังต้องเช่าก็อยู่ นะฮะ ท่านทูตท่านปลัดกระทรวงท่านก็มาบอกว่าทูตบางคนเนี่ยบ้านอยู่แห่งหนึ่ง แล้วสำนักงานอยู่แห่ง ก็เขาก็บ่นเราก็เลยเป็นเราก็มีข้อสังเกตว่าน่าจะ แก้ไขในเรื่องนี้เพราะว่าเราปล่อยไว้นาน ความเจริญเติบโตเกิดขึ้นความแพงมันก็เกิดขึ้นตามความเจริญเติบโตผมเกลียดไอ้ความเจริญเติบโตนี่แหละ มันตามมาด้วยความแพง ก็มีคำถามว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้ใช้เงิน ลงไปในโครงการใหญ่ๆจำนวนมากเนี่ยเช่นโครงการจำนำข้าวรับจำนำข้าวเนี่ยถามว่าดีไหม ผมคิดว่าโครงการอะไรก็ตามนะ ที่มันช่วยเหลือพี่น้องระดับรากหญ้าได้ มันดีหมด หมายพื้นฐานมันดีหมด ผมยังสนับสนุนทั้งจำนำและทั้งประกัน ดีหมดนะเพียงแต่ว่า คุณทำยังไงที่จะให้มันได้ประโยชน์ทั้งประเทศชาติแล้วก็
คือบริหารจัดการให้เหมาะสม
ชาวนาการบริหารจัดการให้เหมาะสมนะทุกวันนี้ชาวนามีความสุขนะ สิ่งที่ สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายกำลังทำอยู่เนี่ยนะก็ทำกันด้วยความ รู้ความสามารถที่มีสติปัญญาที่มีแล้วก็เต็มความสามารถทุกคน ทุกคนก็รักชาติรักบ้านรักเมืองเหมือนกันกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็อยากให้มองว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ดูแลอยู่3ประการเท่านั้นพี่น้องอย่าไปขอท่อระบายน้ำอย่าไปขอถนน อย่ามาขอสะพานจากเราเพราะ <laughs> เราไม่มีส่วนที่จะพิจารณาในเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะ ทำเอกสารอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับประชุมทำเอกสารให้ สมบูรณ์ นะฮะ คือขณะนี้เนี่ย ฝ่ายต่างๆเขาก็จะส่วนราชการต่างๆเขายังมาให้เรา ซักถามอยู่นะครับแต่ ก็ประมาณปลายเดือนก็คงเสร็จนะครับต้องรอผู้แทนพอเสร็จแล้วเราก็ประชุมกันอีกครั้งเดียวแล้วก็ทำเอกสารแล้วก็น่าจะจบละ นะครับรอเสนอท่านประธานวุฒิสภาขอความเห็นชอบจาก วุฒิสภาเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ